ยายทำเมนูอะไรครับ
ผัดกะเพราปลากระป๋องค่ะ
ตอนนี้ยายกำลังทำอะไรครับ
กำลังโขลกกระเทียม แล้วก็มาเอาเปลือกออกบ้างค่ะ เพราะว่า มันเล็กเลยไม่ได้ปอกให้มีเปลือกติดบ้างแล้วยายก็จะใส่กระเทียมแล้วนะคะ จะใส่พริกขี้หนูค่ะ ขี้หนูก็สัก20 เม็ดค่ะ เราไม่ได้โขลกละเอียดนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ อ้าวต้องใส่สิคะ เพราะว่าเป็นผัดกะเพรา ก็คงจะไม่เผ็ดมากแล้วค่ะ เราก็จะ
ก็ทานเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับยาย
เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยค่ะ แล้วใส่ดอกกะเพรา แก่ๆด้วยนะคะ จะได้หอมดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ นิดหน่อยค่ะ น้ำมันออกสักหน่อยนะคะ พริกกระเทียมใส่เลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็ไฟแรงค่ะ ดอกกะเพราด้วยค่ะ ดอกกะเพราแก่ๆค่ะ แล้วก็ผัด กระเทียม กับพริกให้หอมก่อนนะคะ พริกกับกระเทียมได้แล้วค่ะ เราก็ใส่ ตัวปลาเลยนะคะ เอาตัวปลาก่อนค่ะ ตัวปลากระป๋องนะคะ น้ำยังไม่ใส่ค่ะ ใส่น้ำหน่อยนะคะ น้ำปลากระป๋องค่ะ ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะคะ ฉุนพริกกับ กระเทียมค่ะ ดอกกะเพรา มือล้างแล้วนะคะกะเพราก็ล้างแล้วค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ พอ สลดแล้วค่ะ ตักได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูผัดกะเพราปลากระป๋องนะคะ ลองทำดูนะคะ